นี่ไม่มีรอยกาวไม่มีอะไรเลยนะคะเลิศมาก ภาพ illustration เขาคือสวยมากเลยนะ นี่น่ะนีนุสหรือเปล่าลูก สติกเกอร์นี่เหมือนแมวที่บ้านเราเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel คลิปนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเหมาะมากๆนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบการใช้สมาธิหรือว่าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าชีวิตการเป็นผู้ใหญ่มันช่างขมขื่น <laughs> ไอเทมที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยรับรองได้ว่าบรรเทาความเข้มข้นของชีวิตคุณให้รู้สึกผ่อนคลายเบาสบายได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักเชนเชน Sticker and Chill Sticker and Chill นะคะก็คือเป็นชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งแหละที่เขาทำเป็นรูปแบบสมุดสติกเกอร์ขึ้นมานะคะเจ้า Sticker and Chill เนี่ยจริงๆมีหลายเวอร์ชันหลาย edition มากๆเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยซอฟหยิบมาแค่ สองเวอร์ชันก่อนนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Personal Space นะคะพื้นที่ส่วนตัว และก็ Wanderlust พวกแบบชอบเสพติดการเดินทางท่องเที่ยวพเนจรอะไรแบบนี้ นอกจาก สองเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีรุ่นแบบว่าเอาใจสายแบบชอบจัดดอกไม้ ปลูกดอกไม้จัดสวนปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วมันก็สวยมากเลยเอาเป็นว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากลองไป search ดูนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องสมุดสติกเกอร์มันฟังดูเป็นแบบของเล่นเด็กน้อยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะคะ ในวัยเด็กซอฟอาจจะมีนะแบบว่าตอนเด็กๆเราจะชอบเล่นตุ๊กตากระดาษใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีตุ๊กตากระดาษเวอร์ชันที่เป็นแบบแปะสติกเกอร์เอาอะตีพิมพ์สวยมาก มันสามารถแปะแล้วลอก แปะแล้วลอกใหม่แล้วก็ไปแปะที่อื่นแปะตรงไหนก็ได้มันไม่ใช่สติกเกอร์ที่เป็นแถบกาวอะค่ะเขาก็เลยออกแบบมาให้เป็นสิ่งนี้นะคะ รวมเป็นเล่มเลย ในเล่มนี้นะคะเราจะมีดีไซน์เนี่ยฉากด้านหลังที่มีมาให้นะคะ ทั้งหมด สิบ ฉากนะคะเราก็มีสติกเกอร์ให้เราเล่นสนุกเนี่ยมากกว่า หกร้อย ชิ้น เขาบอกเลยนะคะว่า adulting is hard stickering is easy แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าแบบการเป็นผู้ใหญ่นะมันยาก งั้นติดสติกเกอร์เถอะง่าย <laughs> มันเลยกลายเป็นความสนุกนะที่จะเป็นพื้นที่ให้เราได้สามารถ create ความชอบความต้องการแปะไปเลยแบบไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปว่าสติกเกอร์น่ารักแปะไปแล้วอุ้ยเสียดายไม่กล้าแปะไม่ต้องเลยเพราะอันเนี้ยแปะเข้าแปะออกแปะมั่วแปะซั่วลองผิดลองถูกทำไปเลยเต็มที่นะคะ มาเดี๋ยวซอจะเปิดตัวอย่างด้านในให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันใกล้ๆนี่คือตัวอย่างนะคะ ก็คือจะมี scene อยู่หลายๆ scene แบบนี้เป็นเหมือนเฟรมเปล่า เป็นห้องเปล่า เหมือนบ้านเปล่าที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วในเล่มก็จะมีสติกเกอร์มากมายแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยได้เลือกใช้ decorate พื้นที่เปล่าของเราเนี่ยแหละให้สวยแบบที่เราชอบได้เลย แล้วเวลาเราทำเสร็จเนี่ยมันก็จะมีแบบเราก็จะได้รูปมาหลายแบบใช่ไหมคะ สิ่งที่เท่ที่สุดเลยก็คือเราสามารถเลือกที่จะกางไว้แบบประดับบ้านประดับโต๊ะทำงานของเราก็ได้นะคะ เหมือนตรงมุมนี้เลยเห็นไหมเหมือนกางปฏิทินน่ะเป็นผลงานสวยๆ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวซอฟแกะแล้วลองแปะสติกเกอร์กันดีกว่าค่ะ มาเรามาแปะสติกเกอร์กันดีกว่าใครชอบสติกเกอร์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์บอกว่าติ่งสติกเกอร์ค่ะที่สำคัญอย่าลืมกด sub นะคะช่อง softpomzchannel ช่องนี้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากซอฟด้วยนะคะลุยค่ะเราลองท่องเที่ยวพเนจรก่อนดิฉันคิดถึงการเดินทางมากเลยนะคะชีวิตเนี่ยไม่มีสีสันเลยตั้งแต่มีโควิดอยากมีซอฟท่องโลกอยากท่องโลกท่องในนี้ก่อนโอ้ยนี่เปิดมาแล้วนี่คือฉากหลังนะคะกระเป๋านะคะนี่คือกระเป๋าเดินทางนะคะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยแกแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันปะนี่เลยเราก็ลองดูแม้ว่าเราอยากจะแพ็คอะไรไปบ้างนี่มีสติ๊กเกอร์มาต่างๆมากมายนะคะให้กล้องส่องดูหูมีแบบทุกอย่างที่น่าจะพกไปเที่ยวได้นะคะเรามาดูกันว่าเราจะจัดกระเป๋ายังไงกันดีนะแนะนำนะคะการเล่นสมุดสติ๊กเกอร์สิ่งนี้เนี่ยควรทำไปควบคู่กับบรรยากาศห้องที่เปิดเพลงคลอเบาๆแบบ lo-fi นิดๆ relax จังเลยอะชีวิตมันดูดี เริ่มกันเลยค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือแมว <laughs> เนี่ยสติกเกอร์เขาจะมีความเป็นแบบยางๆแบบนี้นะคะอ่ะสมมตินะแมวอยู่ตรงนี้นะคะ เจ๊บ อุ๊ยเผลอติดผิดติดถูกอยากเปลี่ยนที่แมวจังเลยเราก็แค่ลอกออกแบบนี้ นี่ไม่มีรอยกาวไม่มีอะไรเลยนะคะเลิศมากฉันจะเอาแมววางนอนอยู่ในกระเป๋าตรงนี้อ่ะแมวหนึ่งตัวอุ้ยสำคัญมากเลยขาดไม่ได้นะคะพาสปอร์ตวางไว้ขอบกระเป๋ากันนี่ต่อมาค่ะเฮ้ยเราจะไปถ่ายคอนเทนต์ทั้งทีเนี่ยแน่นอนเราต้องเตรียมกล้องไปด้วยใช่ไหมทำซอฟท่องโลกก็ต้องมีกล้องอาทิตย์พกกล้องไปด้วยนะ แจมเจนมีกล้องเสร็จก็ต้องมีแล็ปท็อปเอาเอาคอมไปด้วยทำงานนี่สรุปไปเที่ยวหรือไปทำงาน <laughs> ไปเที่ยวเอาอะไรไปอีกคะเอา iPhone ไปด้วยอยู่บนเครื่องไปเที่ยวถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟี่ลง ไอ จี อย่างงี้ใช่ไหมก็ต้องมี iPhone ด้วย iPhone เสร็จแล้วอะไรต่อแน่นอนก็ต้องเอาพวกแบบชุดชั้นในไปด้วยมันคือชุดออกกำลังกายละมั้งแต่เราเอาไปด้วยนะคะแปะวางเลยกางเกงใน ฮะ แปะไปด้วยเช่นกันเอากางเกงยีนไปด้วยเดินทางบ่อยๆเนี่ยต้องใช้แน่นอนนะคะนี่ค่ะเจนเจนพกกางเกงยีนไปด้วย นี่เราก็มีนี่เลยกำไรสายมูเรียกโชครับทรัพย์ <laughs> ต้องเอาไปด้วยแน่นอนนะคะนี่วางแปะทับโน้ตบุ๊กเรานิดนึงนี้เลยเออวางแปะทับกันซ้อนๆนี่ layer ก็สวยไปอีกนะคะคุณแน่นอนว่าเผื่อตัดงานระหว่างอยู่ที่ต่างประเทศระหว่างเดินทางเราต้องมีหูฟัง เฮ้ยสวยอะมันวางทาบอย่างนี้ได้เลยอะสวยมากต่อมาค่ะเป็นผู้หญิงยิงเรือยิงเรือหรือยิงเรือนยิงเรือ
กำปั้นเมเทโก
นี่ผู้หญิงโหดนะ แน่นอนต้องแต่งน้องแต่งหน้าอยู่แล้วล่ะ เราก็แปะอยู่บนนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระเป๋าแบบช่องบนช่องข้างหน้า มีอายแชโดว์แล้วอ่ะ ก็ต้องมีแบบลิปสติก นี่ มาอีกหนึ่งแท่งแบบนี้ นี่เลยพก brush ไปด้วยนะซอฟชอบการที่มันแบบมันแปะทับกันได้อย่างเงี้ยมันเท่มากเลยอะเอา blush on อีกสักนิดนึง เดี๋ยวแก้มไม่แดงไม่มีแรงเดิน แก้มไม่แรงไม่มีแรงเดินเด้อแก้มไม่แดงบ่มีแรงเดินนะจ๊ะ ต่อมาอยากเป็นคนแบบมีเวลานะคะ เราก็จะแบบเตรียมนาฬิกาไปด้วย นี่เลยฝั่ง gadget ฝั่ง gadget นี่ฝึกการจัดกระเป๋าอุ้ยนั่งแปะเพลินๆนะ แปะสบู่ แปรงสีฟัน หมอนนอนบนเครื่องบิน กางเกงในอีกหนึ่งตัวเป็นบิกินี่สวยๆเลิศเตรียมแผนที่ไปด้วย ไว้กับน้องแมวแล้วกันนะ อ่ะสมมติว่าประมาณนี้นะคะ หน้าตาโดยรวมเนี่ย before กับ after เราก็จะเห็นเลยนะว่าแบบโหยเนี่ยมันคือแบบกระเป๋าที่เราจัดเองฟินมากสวยมากอะทุกคนลองนึกนะว่าเราแบบได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้มีสมาธิได้อารมณ์ดี แล้วก็ภาพ illustration เขาคือสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปแบบฉากอื่นๆต่อดีกว่านะ เวลาไปเที่ยว อยากได้ฉากเป็นแบบเพื่อนสาวเที่ยวน้ำตกไหมหรือเปลี่ยนฉากก่อนอุ้ยฉากตั้งแคมป์สวยอะเดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์กันดีกว่านะไหนลองดูซิหุยตั้งแคมป์ที่สวยเนี่ยอันดับแรกเลยนะ ประดับไฟก่อนเลยไฟกลมๆจะได้โรแมนติก มี Dream Catcher เบาะหมอนนั่งนั่งนอนนอนตรงนี้ อันนี้เหมือนเป็นเบาะเป็นโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ เสิร์ฟเมนูอาหารซะหน่อย มีตะกร้าปิ๊ก <laughs> มีตะกร้าปิกนิกวางใกล้ๆใกล้ๆต้นไม้วางสวยๆ เออ มีเบาะมีหมอนนั่งชิลๆแถวนี้หน่อย มีเชิงเทียนด้วยนะ มีขนมหวานมาเสิร์ฟตรงนี้ อุ้ยฟินน่ะ มันเพลินมากจริงๆนะทุกคน ไปเที่ยวทั้งที ไปตั้งแคมป์ camping กันอย่างนี้ จะไม่มีดนตรีได้อย่างไรอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอูคูเลเล่ไหม นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ สวยๆ น่าจะเป็นโคมไฟ อยากมีต้นไม้อีกสักต้นหนึ่ง อุ้ย มันติดตะกร้า งั้นเอาตะกร้าออก อุ้ยชอบอ่ะ การเปลี่ยนสถานที่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้เอาต้นไม้ไว้ตรงนี้ก็ดีนะ ตะกร้าปิกนิกมาอยู่ตรงนี้มาอ่าต้นตะบองเพชรหนึ่งตรงนี้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้กับฉากแคมปิ้งนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของแคมปิ้งของเรานะคะ ที่แบบนี่ยัง decoration ไม่เยอะนะ แต่ให้ความรู้สึกฟินไหมเหมือนได้ไปเที่ยวเลยจริงๆอะเนี่ยสมมุติว่าเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราพอใจแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งอย่างเงี้ย decorate ในบ้านสวยนะแกนั่นคืออยู่ดีๆวันนี้มองแล้วรู้สึกอยากจะเพิ่มอะไรสักอย่างในซีนนี้ เราก็แค่เอามากางนะ เราก็นั่งทำกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กได้เลยน่ารักพอฉันมองมุมเนี้ยฉันอยากจะเพิ่มมาก นี่ฉันเพิ่มกระเป๋าเพิ่ม ไม่ใช่ตะกร้าเนี่ยสวยเนาะพอเราเพิ่มขึ้นมาแบบนี้มันก็ดูแบบน่าไปเที่ยวแคมปิ้งอ่ะ เฮ้ยมีให้แต่งเมืองด้วยอ่ะทุกคนเนี่ยเป็นเมืองเมืองใหญ่แล้วดูสติกเกอร์ดิก็ให้เมืองให้ป้ายไฟต่างๆนานาให้เราแบบตกแต่งแสงไฟยามค่ำคืนในเมืองหลวงอะไรอย่างนี้เฮ้ยสวยอ่ะชอบฉากนี้ก็สวยให้ความรู้สึกแบบไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์นะคะเนี่ยเหมือนไปเที่ยวหิมะเมืองหนาวอย่างเงี้ยแล้วแกก็สามารถแบบ decorate อะไรที่มันดูอบอุ่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบโคมไฟตุ๊กตาบอร์ดเกมอาหารโกโก้ร้อนอุ่นอุ่นกีตาร์ไหมพรมอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่น winter ดีมากมี scene ชายทะเลด้วยให้เราตกแต่งสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลในฝันนะคะอยากจะให้เป็นทรายโล่งๆหรือว่าอยากจะให้แบบว่ามีนักท่องเที่ยวมีอาบแดดนอนหงายบนหงายหน้าอันนี้กำลังแบบว่าลอยตัวเขาเรียกอะไรกรรเชียงอยู่นะคะลอยห่วงยงห่วงยางนกฟ้าทวิตเตอร์ก็มีนะคะสามารถออกแบบชายทะเลตัวเองได้จ้าเฮ้ยแต่มันมีอยู่หน้านึงอ่ะที่เราแบบชอบมากเลยนะคนชอบการเดินทางอ่ะต้องต้องห้ามพลาดหน้านี้เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ทำให้ซอฟอยากซื้อมากที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือแผนที่โลกกับเป้าหมายที่อยากจะไป คือความเท่มันอยู่ตรงสติกเกอร์ค่ะทุกคนดูสติกเกอร์แต่ละดวงเนี่ยจะมีลายความเป็นเหมือนสแตมป์อะเราก็จะมีแบบตั๋วเครื่องบิน ยู เอส เอ ไป Japan นะคะหรือว่าเราอยากจะไปลอนดอนอังกฤษนะคะมันมีหลายประเทศแล้วก็มีสภาพพื้นที่ที่น่าจะไปเช่นแบบอย่างเงี้ยอียิปต์ซานฟรานซิสโกมาลดีฟเปรูนะคะรวมไปถึงเนี่ยอย่างด้านบนขึ้นอีกนิดนึงก็จะมีพวกแบบอาหารที่น่ารับประทานนะครั้งหนึ่งในชีวิตเช่นมะพร้าว <laughs> ต้องเข้าใจนะฝรั่งค่ะต่างชาติเขาชอบนะมีติ่มซำอย่างเงี้ยที่น่าไปทะเลทรายนะคะสักครั้งในชีวิตซอฟอยากไปมากยังไม่เคยไปทะเลทรายเลยอะเปิดบินได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะเตรียมตัวบินไปเที่ยวทะเลทราย ใครอยากดูซอฟไปเที่ยวทะเลทรายคอมเมนต์บอกนะคะ ถ้าขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงนะคะความเท่เนี่ยเห็นป้ามันจะมีพวก tag เวลาเดินทางแบบที่ห้อยกระเป๋าว่าแบบเช่นเม็กซิโกซิตี้บาร์เซโลนาเดนเวอร์ริโอมอสโกก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังๆอ่ะแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตฉันอยากจะไปเยือนที่นั่นให้ได้นะคะคือเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสิ่งที่ซอฟโชว์ตรงนี้ซอฟอยากจะบอกว่าเมื่อเรากล้าที่จะดึงออกมาว่าเป็นสถานที่เราอยากไปแล้วเราแปะบนแผนที่โลกนี่เลยนะเหมือนเป็นการตั้งเป้าหมายแล้วเราตั้งประดับไว้บนบ้านในบ้านโต๊ะทำงานเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราทำ vision board แบบมินิแล้วนะคะว่าแบบนี่แหละคือวิสัยทัศน์ทัศนวิสัยสิ่งที่เราอยากให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตเราเออมันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วซอฟแบบเป็นคนอินกับ vision board มากๆเลยนะคะส่วนตัวก็ทำเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็น activity และกิจกรรมที่ทำให้สมองและหัวใจของเราอะจิตวิญญาณของเราอะกล้าที่จะเปิดเพื่อชีวิตตัวเองนึกออกปะถ้าใครสนใจเรื่องการทำ vision board นะคะคอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อว่าจะมีสักคอนเทนต์เรามาแบบชวนทุกคนมานั่งทำ vision board ด้วยกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆตั้งแต่ตอนเรียนซอฟก็ทำ vision board มาตลอดว่าอยากสอบติดที่ไหนอยากเรียนที่ไหนอยากมีชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราทำมาตลอดอันนี้ฉันอยากทำมากฉันขอแวะแปะเลยแล้วกันนะฉันอยากไปทุกที่เลยอะทุกคนก็จะเห็นภาพฉันแบบเนี้ย <laughs> พอสติกเกอร์มันสวยมากๆบางทีอ่ะก็ไม่กล้าแกะออกมานี่ไงมันคือต้องใช้ความกล้าหาญในการแกะออกมานะลอนดอนฉันอยากจะไปมากเลยสักครั้งหนึ่งนี่เราจะไปลอนดอนเราอยากไปทุกที่ที่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะเราอยากไปทะเลทราย ที่สำคัญเลยอยากมีพาสปอร์ตแปะไปเลย หรือเราจะทำกลับกันก็ได้นะ เคยไปประเทศไหนมาก็มาแกะแล้วแปะตรงนี้ แล้วเราก็จะมีเป้าแล้วว่าฉันอยากจะไปเยอะๆอยากจะไปทุกที่เพราะฉันอยากจะ แกะสติ๊กเกอร์มาแปะตรงนี้ให้ได้ ก็เป็นกิมมิคที่ดีนะ เป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลยในชีวิตถ้าเราได้ทำอะไรแบบนั้นนะ เฮ้ย เที่ยวก็ต้องมีกล้องด้วย มีกล้อง มือแล้วมันจะน้ำตาลน้ำตาล อ่ะสมมุติว่ายกตัวอย่างประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือ mini vision board ของเรากับความฝันที่เราอยากเดินทางไปที่ไหนบ้าง ดีเนาะสนุกอะเราก็ตั้งอย่างเงี้ยดูแล้วมันเป็น inspiration นะเอาจริงๆเป็นสมุดเป็นกิจกรรมสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ที่ทำให้เราแบบกล้าคิดกล้าแปะกล้าดึงกล้าใช้จินตนาการได้อย่างเต็มที่ ชอบอะชอบมากจริงๆ เป็นการรีวิวที่อิ่มใจฟูมาก เล่มแห่งการท่องเที่ยวพเนจรก็จะประมาณนี้ ดีไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่จบการรีวิวเดี๋ยวซอฟจะพาไปดูนะคะ กับเล่มพื้นที่ส่วนตัวแบบเร็วๆ บอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่าชอบจัดโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้าน โอ้โห เล่มนี้โดนใจแน่นอนนะคะ เพราะว่า personal space ที่เขาให้มาเนี่ยมีทุกมุมในบ้านที่คุณอยากจะชอบจัดอะจริงๆ personal space ตอนเราไปเที่ยวนอกบ้านก็มีอะเมื่อกี้บอกในบ้านเนาะแต่ว่าสมมติไปเที่ยวชายทะเลมีหาดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าเราอยากจะใส่อะไรวางอะไรบ้าง ซึ่งมันน่ารักมากเลย ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าภาพ illustration เนี่ยค่อนข้างมีลายเส้นที่แตกต่างกันกับเวอร์ชันท่องเที่ยวทั่วโลกเมื่อกี้นี้นะคะ นั่นน่ะคือเสน่ห์มาก มันทำให้เราสามารถสนุกนะคะกับรูปแบบของตัวภาพประกอบได้ไม่รู้จบนะคะสายห้องครัวจ้านี่เลยห้องครัวเปล่าๆเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากในชีวิตประจำวันเพราะว่าครัวบ้านเราจะ รกนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ครัวเปล่าๆ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ที่จะเป็นของในครัวที่แบบเข้าธีมแล้วอะไรแล้วดูแล้วแบบฟิน มีพื้นที่อะไรอีก มุมโต๊ะทำงานนะคะ แบบเปล่าๆ ให้เรามาออกแบบเองว่าเราอยากจะ decorate ยังไงค่ะ สติกเกอร์ที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ decoration ต่างๆ ในเครื่องเขียนหนังสือ น่ารักมากเลยเอาไว้แบบอยู่บนโต๊ะทำงานของเรา มุมนี้ก็ชอบมาก เป็นมุมโปรดนะคะ เวลาเรานอนอยู่บนเตียงเวลาเรานอนอยู่บนเตียงหรือว่านั่งดูทีวีที่โซฟานะ สติกเกอร์ที่ให้มามันน่ารักมาก เพราะมันมีแมวเหมียว นี่น่ะนีนุสหรือเปล่าลูกน่ะนีนุสมาคุยกับประชาชนหน่อยไหม
นานีนุส นันนี้แม่เจอแมวตัวนึงในหนังสือหน้าเหมือนหนูมากเลยดูดิเหมือนแม่ตัวเนี้ย
สีก็คล้ายๆกันเลยนะ
โอ๊ยนอนซะเลย นอนทับซะเลยอะไรมาเหมือนหนูเหมือนหนู โอ้โห นอนทับไปเลยทั้งแผ่นเอาไปเลยจ้า
สติกเกอร์นี่เหมือนแมวที่บ้านเราเหมือนกันนะ ค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่ฮะ
ติดหนึบเลยดูสิ อ้าวมีแมวอีกตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะบีโรน่า โอ้โห ไม่ค่อยจะบังกล้องเท่าไหร่เลยนะคะ
บายบาย
อืมอืม อ่ะนอนหน่อยค่ะ <laughs> ไม่สนใจ มันต้องมายืดตรงนี้
อุ้ยเหมือนเดจาวูเลยค่ะ
อืมบีโรน่าไม่ต้อง <laughs> ทุกคนคะซอฟรู้สึกว่าซอฟรีวิวต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแมวนอนบังนะคะ เห็นไหมคะ ภาพฉากเนี่ยดูอบอุ่นจนขนาดว่าแมวอยากจะมานอนเลยนะคะทุกคน และนี่ก็คือสติกเกอร์ Chilling เฮ้ยคือ Sticker and Chill นะคะ เป็นสมุดสติกเกอร์ผ่อนคลายความเครียดเสริมจินตนาการเปิดกว้าง ความรู้สึก <laughs> ฉันตั้งชื่อได้สุดยอดมากเลย ถ้าชอบการรีวิวของซอฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซอฟและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย นานี่นานี่เจ็ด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  เจ็ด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  เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด。